สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านพบกับ Human Book อีกท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งมีความสามารถทางด้านการถ่ายภาพ นั่นก็คือท่านรองศาสตราจารย์สุวัฒน์ จิตต์ปราณีชัยนะคะ
เรื่องก็คือ ถ่ายภาพเนี่ยง่ายมาก ยากนิดเดียวคือไม่ถ่าย
ค่ะ
แล้วก็ไม่จะยุ่งยากอะไรง่ายที่สุดนะการถ่ายภาพเนี่ย
ค่ะ
มันก็ยังง่ายกว่าที่จะเขียนภาพเขียนภาพยังต้องใช้ฝีมืออะไรแต่อะไรถ่ายภาพเนี่ยกลไกของกล้องเนี่ยช่วยอะไรเราเยอะมาก
ค่ะ
เพียงแค่เรามีความรู้เกี่ยวเรื่องการจัดองค์ประกอบภาพหน่อยหนึ่ง มีเพียงไม่กี่ข้อแล้วก็ สามารถที่จะถ่ายภาพได้สวยได้ เพราะงั้นอยู่ไม่อ่านนะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไร จุดสำคัญคือ ถ้าคุณไม่ถ่ายคุณก็ไม่เป็นแต่ถ้าเอาไปอ่านลองทำดูนิดหน่อยสบายมากครับ
ก็เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะคะ เนื่องจากอาจารย์เป็นคนที่สนใจการถ่ายภาพมาตั้งแต่สมัยเรียนนะคะ แล้วก็เล่นกล้องมาได้รับรางวัลทั้งระดับประเทศและก็นานาชาติมากมายเลยค่ะ ถ้าสนใจก็เชิญชวนมายืมอาจารย์อ่านนะคะ เพราะว่าที่อาจารย์เกริ่นนี้เป็นแค่ไตเติ้ลเล็กๆน้อยๆ ถ้ารายละเอียดเนี่ยอยากจะถ่ายภาพให้สวยเนี่ยต้องยืมอ่านดูค่ะว่าท่านจะมีวิธีการแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ นี่ค่ะ